สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟื้นฟู Battery FB N ร้อย เก้าห้า E สี่หนึ่ง R นะ N ร้อย เก้าห้า E สี่หนึ่ง R โอเค เริ่มแรกเราก็มาวัดค่าก่อน สำหรับแบตลูกนี้ก็คือ เขาเรียกว่า รถลูกค้า สตาร์ทไม่ติด เขาให้ไปเปลี่ยนแบต เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วพอไปเช็คไดชาร์จ ปรากฏว่า ไดชาร์จเสีย ก็ ในเมื่อไดชาร์จเสีย Battery อย่างน้อย มันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับฟื้นขึ้นมา เห็นไหม สิบสอง น้ำอ่อน อ่า อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความต้านทานอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แสดงว่าแบตลูกนี้ดี อ่า สองร้อยหกสิบสี่ น่าจะขึ้นไปที่ ห้าร้อย โอเค เมื่อเรารู้ โอ้ โคตรแน่นเลย เขาเอาไปใส่รถตู้ครับ เอ็นร้อย อันดับแรกดูซิน้ำแห้งไหม โอ้โห อันนี้ เอ็น ร้อยนะครับ ไม่ใช่ เอ็น ร้อยยี่สิบ นี่ก็มาดูหน่อย อ่า น้ำลด แต่ยังไม่แห้ง เราจะยังไม่เติมน้ำ เดี๋ยว อัดไฟให้มันเดือดดูว่ามันมีช่องตันไหม ของเราเหมือนเดิมครับ สามสเต็ป ไม่ตัน ไม่เหม็น แล้วก็ไม่ร้อน สามสเต็ป ถึง จะเป็นแบตที่ดี แต่ บางลูกมันก็ร้อนเพราะว่าเราเร่งไฟแรง แต่หลังจากที่เราเคี่ยวไปมันก็จะ ไม่ร้อน โอ้โห ผมเร่ง ที่สิบห้า โวลต์แอมป์มันขึ้นไปที่หกสิบเอาลดลงมาสัก สิบสี่จุดห้า ก่อน โอเค ตอนนี้ขึ้นไปที่ สี่สิบห้า แอมป์ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แอมป์มันขึ้นไปที่ สี่สิบห้า หนึ่งไม่เดือด สองเริ่มมา สามยัง สี่ยัง ห้ายัง หกเริ่มมา โอเค รอแป๊บนึง ตอนนี้แอมป์มันมาไว สี่สิบสาม รอสักครู่ สิบสี่จุดห้า เดี๋ยวเราจะอัดไฟขึ้นไปอีกให้มันเดือดทุกช่อง เราจะดูว่ามันจะตันไหม สี่สิบสี่ สี่สิบสาม อ่า สี่สิบสาม ตอนนี้ แสดงว่า มันกินแอมป์ละ ดูคร่าวๆ มันน่าจะไม่ตัน แต่มันยังเงียบอยู่ อันนี้ เอ็น ร้อย ของ FB นะครับ สี่สิบสอง เด้งไป สี่สิบสี่ สี่สิบห้า อ่า รอก่อน รอก่อน ไฟมันหมด มันเลยไม่เสถียร ลูกนี้ต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่า ความต้านทานมันอยู่ที่แปด แสดงว่ามันเป็นแบตที่ดี ถ้าเกินสิบแล้วก็ ส่วนมาก จะไม่ค่อยรอด ง่ายๆครับ แบตดี แผ่นธาตุดี ยังไงมันก็ต้องดี มันก็ต้องขึ้น แบตมันไม่ดีทำยังไงก็ไม่ขึ้นฮะ สี่สิบสี่ แอมป์อยู่ที่ สี่สิบสี่ โวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ตอนนี้ สองมาแล้ว หนึ่งก็เริ่ม เริ่มมา เริ่มขยับ สี่ขยับ สามก็เริ่ม ห้า ห้ามานิด หกมา โอเค ขยับทุกช่อง อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน ไม่กล้าเร่งแรงเกิน เพราะว่าตอนนี้มัน แอมป์มันขึ้นไปที่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ แอมป์ โวลต์มันอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า มันแล้วแต่ครับว่าใครจะเร่งไม่เร่ง สูตรใครสูตรมันครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด ขอให้ผลลัพธ์ออกมาดีก็โอเคใช้ได้ สี่สิบสามอ่า เริ่มเริ่มลงเริ่มลง เมื่อกี้สี่สิบสี่ตอนนี้สี่สิบสาม เดี๋ยวถ้าแอมมันลงเดี๋ยวผมจะเร่งโวลต์ขึ้นไป สี่สิบสองอ่าเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว สี่สิบเอ็ดโอเคแบตเริ่มกินกินแอมแล้ว มาน้อยมันไม่ใช่สไตล์ผมมันต้องสิบห้าเลย อ่าสิบห้าโวลต์ เคลื่อนไปที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าครับแอมตอนนี้ขึ้นมาที่สิบห้า ก็ห้าสิบห้า แต่ก็แอม ขึ้นไปที่ห้าสิบห้าโวลต์อยู่ที่สิบห้า หนึ่งเดือด หนึ่งเดือด สองเริ่มมา สามเริ่มมาสี่เริ่มมา ห้าก็เริ่มมาหกก็เริ่มมาโอเคเริ่มมาทุกช่อง อันนี้เราก็รอ ว่ามันจะมีช่อง เรียกว่าช่องตันอะไรไหม หนึ่ง มาสองมาสามมาสี่มาห้ามา หกมาขยับทุกช่องแต่อย่างละนิดอย่างละหน่อย มันห้าสิบห้าแอมป์ก็สูงแล้ว ก็คิดว่าเร่งแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันเยอะ แต่โวลต์ล่ะ เราเร่งไปที่สิบห้าโวลต์ ไม่ต้องถ่ายให้ดูนะ เอ้ย ไม่ต้องจับขากล้องไปถ่ายนะครับ เพราะว่าขี้เกียจยกขึ้นยกลง น้ำก็เยอะอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าจะลดอะไรมากมาย เดี๋ยวพอมันดันขึ้นมามันอาจจะพอดีก็ได้ ก็ลงไปนิดหน่อย ไม่หน่อยละหนึ่งเซน ห้าสิบสี่ครับตอนนี้ ตอนนี้แอมอยู่ที่ห้าสิบสี่ โวลต์ยังอยู่ที่ สิบห้าเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันเดือดทุกช่องไม่จำเป็นต้องไปเร่ง เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ตัน ไม่ตันก็ไม่จำเป็นต้องไปเร่ง เดี๋ยวขอเวลา สักแป๊บนึง เดี๋ยวมาวัดค่าให้ดูว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ จากแบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รถลูกค้าสตาร์ทไม่ติด บวกกับ ไดชาร์จเสีย ห้าสิบสองครับ แอมตอนนี้ลงมานิดหน่อยอยู่ที่ห้าสิบสอง โวลต์อยู่ที่สิบห้าเท่าเดิม อ่า ตอนนี้เริ่มเดือดทุกช่อง เป็นนิมิตหมายที่ดี เดี๋ยวเราจะมาวัดค่ากันดูว่าแบตลูกนี้ อ่า มันจะดีหรือไม่ดี ดีไม่ดีก็ภายในสิบนาทีนี้เราก็จะรู้แล้ว เบื้องต้นนะ เบื้องต้น เพราะว่าไฟมันไม่ ไม่หมด พอไฟแบตเตอรี่มันไม่หมด เราก็จะรู้ค่าได้ไวขึ้น แต่ถ้ามันหมดอะ เราต้องใช้ระยะเวลาที่ชาร์จนานขึ้น บางทีอะ มันนาน นานจนไม่ขึ้น ช่องที่สี่ ช่องที่สี่เดือดดีครับ เด้งขึ้นมาเลย สอง สองเดือด เด้งขึ้นมาเลยฮะ ห้าสิบ ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดแอมป์ นะ หนึ่งเดือด สองเดือด สามเดือด สี่เดือด ห้าเดือด หกเดือด โอเค แบตลูกนี้ไม่ตัน แต่มั่นใจว่าออกมาดี แต่ดูข้างนอกไม่น่าทำเลย ยางเคลอะ ตอนนี้ทุกช่องเริ่มที่จะเดือดดีขึ้นแล้วฮะ ไหนๆก็ชอบทดลอง โอเค เรามาทดลอง เดี๋ยวผม ชาร์จ เรียกว่าชาร์จสองเครื่อง ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูตอนที่มันเดือดอยู่นะว่า เมื่อเราทำการ ชาร์จเครื่องที่สองมันจะเดือดดีขนาดไหน เครื่องบางเครื่องมันก็ทำงานบางเครื่องมันก็ไม่ทำงาน ก็ต้อง อย่าไปซีเรียสกับมัน โอเค ตอนนี้เครื่องที่สองได้เปิดแล้ว โวลต์อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ แอมป์อยู่ที่ หกจุดสี่ หกจุดสี่ ไหนขอดูช่องแต่ละช่องหน่อย ว่ามันเดือดดีขนาดไหน เมื่อเราเอามาชาร์จสองช่อง อ่า มันก็เดือดดีขึ้น เพราะว่าไฟมัน แรง เพราะเราชาร์จสองเครื่องก็ทำให้มันช่วย เพื่อนๆเห็นไหมเดือด ไม่พอใจ เดี๋ยวผมก็ตุ้นสามเครื่อง ไม่พอใจขออีกเครื่องหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมไม่ถ่ายเครื่องให้ดูบ้าง <laughs> ไอ้เครื่องอะไรก็ได้ครับที่ เรามีอยู่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เพราะแต่ละเครื่องมันก็ใช้ บางอันก็ใช้ได้ บางอันก็ใช้ไม่ได้ หยิบยาก โอเค เครื่องที่สาม เครื่องที่สามตอนนี้ สิบห้าจุดสี่ โวลต์ แอมป์อยู่ที่ หกจุดสาม หกจุดสาม อันที่สอง หกจุดห้า อ่า หลังจากนี้เรามาดูซิมันเดือดดีขึ้นไหม เดือดมากน้อยแค่ไหนไปดูกัน เห็นไหม มันจะเดือดมากกว่าเดิม เห็นไหม เดือดทุกช่องเลย หนึ่งเดือด สองเดือด สามเดือด สี่เดือด ห้าเดือด หกเดือด เดือดสม่ำเสมอ บ่งบอกว่ามันไม่ตัน เดี๋ยวรอ ขอรอสักสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมมันเดือดดีไม่ตันละ แสดงว่าเราชาร์จหลายเครื่องทำให้ไฟมันแรงขึ้น มันช่วยกันชาร์จนะเดือดบุ๋ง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 เลย เดือดดีทุกช่องไม่ตัน โอเค ขอเวลาสิบนาที แล้วเราจะมาวัดค่าหลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปทั้งคืน ตอนนี้ไปได้กี่นาทีละสิบเจ็ด ขออีกแป๊บนึง เพราะว่าไอ้สองเครื่องเราเพิ่งมาชาร์จ สักห้านาที สาม อ่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า ยี่สิบสาม โอเค เดี๋ยว ขอเวลาห้านาที เราจะมาวัดค่าดู ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เดือดดีทุกช่องนะครับ ไม่มีช่องตัน ไม่มีกลิ่นเหม็น อ่า เหลืออีกคอนเซปต์หนึ่ง ที่เรายังไม่ได้เช็ค ก็คือ มันร้อนไหม เย็นเจี๊ยบ แบตเตอรี่ไม่ร้อน แต่พูดถึงความต้านทานมันตั้งแต่เราวัดตั้งแต่ครั้งแรกอยู่ที่แปด อ่า มีสิบที่มันจะลงไปถึง ต่ำๆ ค่าสวย มันน่าอย่างน้อยก็ห้าร้อยกว่า แต่ถ้าเราเคี่ยวไปนานๆ มันก็อาจจะขึ้นไปเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย มันอยู่ที่แผ่นธาตุ ว่ามันดีแค่ไหน รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดเบื้องต้น ว่าแบตมันจะขึ้นไหม ค่าต่างๆ ซี ซี เอ จะมาไหม เห็นไหมเดือดดี ไหมเดือดดี บ่งบอกว่าถ้าอยากเดือดดีเราก็ชาร์จไปหลายเครื่องเลย ปกติแล้วถ้าชาร์จเครื่องเดียวถ้ามันนานมันก็จะเดือดดีขึ้นแบบนี้ แต่อันนี้ผมชาร์จสามเครื่อง เพราะว่า เมื่อกี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยเดือด ก็เลยอัดไฟไปสามเครื่องให้มันช่วยกันชาร์จ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่าดู หลังจากวัดค่าเสร็จเราก็จะเคี่ยวไปทั้งคืน ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่มีร้อน ไม่มีเหม็น ไม่มีควัน ไม่มีตัน ครบเซตครับ สามสหาย ไม่ตัน ไม่เหม็น ไม่ร้อน ไอ้คำว่าแบตเตอรี่ร้อนหมายถึงว่ามันร้อนเกินนะครับ ไอ้ร้อนปกติน่ะมันไม่เสีย อ่าเพื่อนๆอาจจะงงว่า เออลูกทุกลูกมันร้อนเลยแต่มันทำไมใช้ได้ คือร้อนมันร้อนไม่เหมือนกัน อ่าถ้าเกิดมันเสียมันจะร้อนจัด อืมมันจะไม่เหมือนร้อนปกติร้อนแบบอุ่นๆนิดๆหน่อยๆ แต่บางลูก มันก็ เขาเรียกว่าเราเร่งไม่เยอะแต่มันก็ร้อนเราต้องใช้ไฟอ่อนเพราะว่าแผ่นธาตุมันดีเกิน มันก็เดือดเดือดเยอะเกิน แต่ค่าออกมาอย่างสวย อ่าขอเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ ตอนนี้ เราจะมาวัดค่าดูว่า เอ็น ร้อย เก้าห้า อี สี่หนึ่ง อาร์ ของ FB ลูกนี้ มันจะใช้ได้หรือไม่ได้ จากการที่สันนิษฐานน้ำจืด อ่า แอมต่ำ อ่าไม่ใช่อะไรนะ ความต้านทานต่ำ ค่า ซี ซี เอ ก็ไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียด สองร้อยห้าสิบ โอเค ตอนนี้ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่อง อืม เอาเครื่องเล็กนี้ออกก่อน อืม อ่า หลังจากนี้เราก็ปิดเครื่องใหญ่ โอเค เราก็ มาวัดค่าดูครับ มันลุ้นพร้อมๆกันเลย ว่าค่ามันจะสวยแค่ไหน เท่าไหร่เอ่ย ห้าจุดเจ็ด ความต้านทานลงไปที่ ห้าจุดเจ็ด แบตนะข้างบนเต็มเปี้ยดูดิ เขาเรียกว่าค่าของ ซี ซี เอ จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ ตอนนี้ ห้าร้อยยี่สิบแปด ห้าร้อยยี่สิบแปด ยังขึ้นได้อีกเยอะ เพราะว่าน้ำมันจืดอยู่ นะ เพราะว่า เหลืองจมแดงลอยอยู่อ่าแดงแดง ยังยังอยู่ขีดแดงก็คือเราก็ต้องเคี่ยวไปทั้งคืนเลย อืม เห็นไหม ก็คือ ห้าจุดเจ็ด ความต้านทานสวย เดี๋ยวลงไปได้อีก เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งชาร์จ ข้างบนเต็ม ค่า ซี เอ ห้าร้อยกว่า โอเคใช้ได้ ลูกนี้แสดงว่า เราสามารถเอามาทำขายมือสองได้ เราก็จะทำการชาร์จไปทั้งคืน โอเค เรียบร้อย อ่ะเปิดครับ อืม เครื่องแรกเราชาร์จเสร็จแล้ว เอาเครื่องที่สองต่อครับ เราจะทำการชาร์จสามเครื่องเลย เครื่อง เครื่องแรก สิบสามจุดสอง สี่จุดสาม แอมป์ เครื่องที่สอง สิบสามจุดเก้า โวลต์ เจ็ดจุดสาม แอมป์ มาดูซิเครื่องที่สาม มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค อันที่สามโวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดสอง โวลต์ แอมป์อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง โอเค เรามาดูซิว่ามันเดือดดีไหม ไอ้ที่เรา ชาร์จไปสามเครื่อง โอเค ตอนนี้มันก็ จะไม่ใช่ มันจะไม่ใช้กระแสที่แรงขึ้น เพราะว่า เรามาเปลี่ยนเป็นตู้ที่อ่อนลงก็เป็น Cool Wave แล้วก็เครื่อง automatic โอเค ตอนนี้เดือดทุกช่อง ก็แสดงว่าลูกนี้ ใช้ได้ ขายมือสองได้ อันนี้เราก็จะทำการเคี่ยวไปทั้งคืนเลย โอเคครับ ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ